สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่นะคะ ในพลังงานคุณและพลังงานเขานะคะ ด้านซ้ายเป็นของคุณนะคะ ด้านขวาเป็นของเขา แล้วก็มาอัปเดตกันตอนนี้เลยนะคะ ว่าพลังงานของคุณกับพลังงานของเขา เขานี่ใครก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงตอนนี้แหละว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ออกมาให้แม่หมออ่านแบบไหน พลังงานเชื่อมกันยังไง แม่หมอก็จะอ่านไปตามนั้นนะคะ แล้วก็อ่านไพ่ไปด้วยกันเลยเนาะ เอาละมาที่พลังงานคุณก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เอาไพ่แม่หมอ โอเค มาดูพลังงานคุณนะคะ3ใบ เปิดครั้งละ3ใบ Justice มาเลย ความยุติธรรมนะคะ โอ้ Judgment ถึงเวลาละ มันใช่เวลาแล้วนะคะ ที่จะได้รับความยุติธรรม พลังงานของคุณในตอนนี้ โอเค จากความไม่ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีมานะคะ คุณให้ความยุติธรรมกับตัวเองในขณะนี้แล้วนะคะ เป็นพลังงานเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้นกับสิ่งที่มันเคยแบบไม่ชัดเจนกับอะไรก็ตามที่คุณไม่สามารถเลือกได้ตัดสินใจได้ ความโศกความเศร้าทั้งหมดทั้งปวง มันถึงเวลาแล้ว แต่ที่น่าสนใจมากๆ ทั้ง3ใบเป็น Major Arcana นะคะ แม่หมอก็เลยรู้สึกว่าพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ในตอนนี้มาดูพลังงานของเขากันค่ะ เป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ Hangman โอ้ นิ่งนะคะ นิ่งแต่ไม่สงบนะคะ Hangman มันเหมือนเป็นการฝืนตัวเอง บังคับตัวเองให้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แบบต่อให้เจ็บ ต่อให้ปวดยังไงก็ห้อยหัวก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ Queen of Swords ต่อต้านนะคะ พลังงานของเขาค่อนข้างต่อต้านสังคมอยู่ทีเดียว เกิดอะไรขึ้นในชีวิต The Empress เขาอยู่ใน สถานการณ์ของการที่ต้องดูแล ผู้อื่นนะคะ คือต้องมีเมตตาต้องเป็นคนใจดี ต้องเป็นคนเสียสละ ในขณะเดียวกันก็ต้องอดทนด้วยนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของ หลักๆเลยก็คือ คล้ายๆเป็นพลังงานของผู้หญิงที่ต้องอดทน ในขณะที่ภายในเนี่ยแบบ เกรี้ยวกราดเต็มทีนะคะ พร้อมที่จะตัดทุกคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ แต่ท่าทีภายนอกของเขามันจะนิ่งอะนะคะ คือเขาเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนสองบุคลิกในคนเดียวกัน มีทั้งในมุมที่ อ่อนโยน มุมที่เข้มแข็ง มุมที่ สามารถตัดคนอื่นได้แบบ เด็ดขาดมากๆ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่สามารถอ่อนโยนแล้วก็ดูแลคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เขามีพลังงานของ The Empress นะคะ พลังงานของความเป็นแม่ ตอนเนี้ยพลังงานของเขาคนนี้ ในขณะเดียวกันเขาก็มีพลังงานแทรกที่เรียกว่า Queen of Swords นะคะ คือ เป็นผู้หญิง พลังงานอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ผ่านความยากลำบาก ความอดทนอดกลั้นอะไรต่างๆ นานานะคะ คนเนี้ย เหมือนเป็นคนที่พยายามฝืนตัวเองในหลายๆเรื่องให้อยู่นิ่งๆ โดยที่ไม่ทำอะไร เหมือนสถานการณ์บังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในเรื่องของความรักล่ะ คุณเป็นยังไงบ้าง The World <laughs> คุณพร้อมเริ่มต้นใหม่ ได้ตลอดเวลานะคะ คุณคิดว่าสิ่ง อะไรต่างๆมันจบไปละ The World คุณพร้อมออกเดินทาง พร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานความรักของคุณ แต่มันก็มีความขัดแย้งในตัวเองอยู่นะคะ ความขัดแย้งอะไรเอ่ย เหมือนยังรอใครสักคนนะคะ ยังมองหาอนาคต ยังไม่ปล่อยนะคะ คุณมีใครคนหนึ่งอยู่ในใจ ซึ่งคุณจะปล่อย ก็ปล่อยไม่ได้ เหมือนมันยังแบบ เหมือนยังมันติดค้าง เหมือนยังอยู่ในความต้องการลึกๆภายในใจนะคะ อยากปล่อย แต่มันไม่ปล่อยเอง ปล่อยไม่ได้นะคะ ยังดูท่าที ยังอยากรู้ อยากเห็นว่าคนคนนั้นเป็นยังไงอยู่ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ มัน คือก็รู้แหละว่ามันจบ เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แต่ลึกๆแล้วมันมีความขัดแย้ง มันมีใครคนหนึ่งที่ยังไม่ปล่อย นะคะ ขออีกสักใบละกันแล้วไงเอ่ย คุณยังเจ็บอยู่นะคะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างฝังใจอ่ะเนาะก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ยังไม่ลืมนั่นเองนะคะมันมีความเจ็บปวด อยู่ในนั้นด้วยเหมือนนึกถึงคิดถึงเมื่อไรมันก็แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องพลังงานความรัก อ่ะเรามาดูในฝั่งเขาบ้างเขามีมุมมองความรักยังไงเอ่ย เก้าถ้วย คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะก็ยังมีคนเข้าหาเขาเรื่อยๆเขายังมีตัวเลือกนะคะเขามีตัวเลือกในชีวิตเยอะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ ต่อให้เขาอยู่เฉยๆนิ่งๆก็เถอะนะคะ Justice เขาค่อนข้างเชื่อในความ จะว่าความเท่าเทียมอะ Justice ในใบเนี้ยมันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาต้องได้นะคะในความสัมพันธ์เนี้ย เห็นไหมคะว่า ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเทมากแค่ไหนถ้าเขารู้สึกว่า เขาอยู่นิ่งๆเขาอยู่เฉยๆเขาก็ได้รับความรักถ้าเขาแสดงออกนิดนึงเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาแสดงออกแล้ว สิ่งที่เขาต้องได้เขาก็ต้องได้ แม่หมออธิบายงงไหมคือคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขาต้องเป็นฝ่ายรับมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายให้ นะคะคือเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกแต่เขาเป็นคนที่ จะใช้คำพูดไหนดีเอาง่ายๆเหมือนเนี่ยค่ะ เห็นอันนี้ไหมอันนี้มันอาจจะเป็นเนื้อที่หนักนะคะอันนี้อาจจะเป็นขนนกที่มันเบาเงี้ย เข้าใจไหมคะสมมุติคุณทุ่มเทไป ร้อยสิ่งร้อยอย่างในขณะที่เขาอาจจะ ตอบกลับมาแค่นิดเดียวแต่เขามีความรู้สึกว่านั่นอะคือความรู้สึกคือการแสดงออกที่เท่าเทียมแล้วในความสัมพันธ์นะคะคือเขาเต็มที่แล้วการแสดงออกของเขาเหมือนแบบ action นิดเดียวเขาก็รู้สึกว่าเขาทำไปเยอะแล้วประมาณนี้นะคะมุมมองความรักของเขานะAce of Cups แต่ถ้าเกิดเขารักใครก็คือเขาก็รักจริงนะคะก็คือให้ความรู้สึกแบบจริงๆเลย Ace of Cups เนี่ย รักด้วยใจบริสุทธิ์รักแบบล้นเหลือ นะคะคนคนเนี้ย มาเรามาดูในมุมนี้กันบ้าง แล้ว เขาคิดยังไงคุณคิดยังไงกับเขาเอาอันนี้ก่อนคุณคิดยังไงกับเขา ตอนนี้ สามเหรียญ ก็ คุยได้ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ คุยอะไรที่เป็นทางการมีระยะห่าง ซีเรียสซีเรียสได้นะคะ อารมณ์แบบ ก็คุยได้ โอ้สองดาบ แต่ก็ปิดกั้นปิดใจรู้สึกต่อต้านอยู่เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้อะ ไพ่ใบนี้มันเป็นการบล็อกกันหรือไม่ก็คือเป็นการไม่ติดต่อสื่อสารตัดสินใจแล้วว่าจะไม่คุยปิดกั้นตัวเองปิดหูปิดตา ไม่ติดต่อสื่อสารไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นนะคะ6เหรียญ โอ้ คุณแค่อยากได้ความยุติธรรมนะคะอยากได้ความรักที่มันเท่าเทียมแค่นั้นเองคุณต้องการแค่นั้นนะคะจากเขาคนนี้ แต่เขาให้คุณไม่ได้เนาะ คุณก็เลยเป็นสองดาบ ก็เลยต้องปิดกั้นตัวเองซะไม่อยากรับรู้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะถ้าคุยก็คุยได้นะคะแต่ต้องคุยอย่างเป็นงานเป็นการคุยซีเรียสคุยเรื่องสำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ แล้วเขาล่ะคิดยังไงกับคุณ หนึ่งเหรียญโอ้คนนี้ เขา หนึ่งเหรียญคือมีค่านะคะคุณก็ยังเป็นคนที่มีค่าแล้วก็มีความสำคัญกับเขาด้วยนะคะ6ดาบ เป็น6ดาบเนี่ยมันเหมือนเป็น คือมันแปลได้สองนัยยะนะคะมันแปลไปว่าเขาก็ยังอยากจะมีคุณทอดเวลาในการมีคุณอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอยู่กันไปแบบนี้นานๆหรืออีกนัยยะหนึ่งในช่วงเวลาเนี้ยเขาอยากจะขอแยกตัวออกจากคุณสักพักหนึ่งนะคะคือแยกตัวเองอะอยากไปเบรกอยากจะแบบห่างกันสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ6ดาบ อยากขอเวลาส่วนตัว แล้วยังไงอีก โอ้ Queen of Pentacles คนคนนี้ค่อนข้างไอ้นี่คุณอยู่นะคะต้อง เขามองคุณเป็นคนมีคุณค่าอยู่นะคุณสำคัญกับเขาอยู่นะเขาเห็นคุณค่าคุณแหละเขาเก็บไว้ในความรู้สึกความคิดอยู่ในใจเลยอะ Queen เหรียญ คือเป็นคนที่แบบ มีศักดิ์ศรีในตัวเองรู้คุณค่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามองคุณนั่นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณเขามองคุณเนาะ มาเรามาดูความรู้สึกของคุณกันคุณรู้สึกไงเขาตอนนี้ หนึ่งไม้ คุณไม่ปล่อยนะคะ ก็ยังเป็นพลังงานของการที่คุณก็ยังต้องการอะไรจากเขาอยู่ลึกๆนะคะ มันเป็นความปรารถนา บางคนอยากเอาชนะด้วยนะคะ ความรู้สึก แฮงแมน เห็นไหมคะ ความรู้สึกของคุณ คุณเก็บอารมณ์ไว้นะคะ ต่อให้ รักโลภโกรธหลงยังไงตอนนี้คุณก็จะไม่แสดงออกเด็ดขาด คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณยอมทรมานนะคะ ไม่ ฉันจะอดทนนะคะ พอแล้วเหนื่อยแล้วเจ็บแล้ว อันนี้เป็นความรู้สึกดีนะคะ Queen of Cups คุณรู้สึกกับเขาอะแต่คุณ ก็ได้แต่รู้สึกอะ รู้สึกได้แต่อยู่ตรงนี้ อยู่บัลลังก์ของตัวเอง เก็บความรู้สึกนี้ไว้ ให้มันอยู่กับตัวเองมากๆอะนะคะ ด้วยความมันพลังหลักมันเป็น Hangman Queen of Cups เหงาๆอะนะคะ พร้อมกับ เนี่ย เขาเรียกว่า เป็น ไม่ใช่ราชาไม้นะคะ รองจากราชาไม้อะ Knight of Wands นะคะ ก็คือมีความปรารถนาบางอย่างนะคะ กับคนคนนี้อยู่ ความ ปรารถนาเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความต้องการอย่างเดียวนะคะ ความรู้สึกเนี่ย มันเหมือนเราอยากเอาชนะอะไรเขาด้วยในบางอย่างนะคะ รู้สึกแบบที่ผ่านมาเราพ่ายแพ้อะ เนาะ นั่นเอง แต่มันก็มีความรู้สึกดีนะคะ แต่ต้องเก็บกด ต้องซ่อนมันไว้เนี่ย ต้องอยู่ในที่มั่นของตัวเอง ไม่กล้าที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณ เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง เจ็ดไม้ ต่อสู้กับตัวเองนะคะ ทำไมถึงต่อสู้กับตัวเอง The Star โอ้ เขารู้สึกกับคุณแบบ The Star ก็รู้สึกดี Strength โอ้ ดีเลยแหละนะคะ ทั้ง The Star ทั้ง Strength เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นดาวเด่นในใจเขาเลยนะคะ เป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเองอะคือคุณเป็นคน มีค่ามีความสำคัญบางอย่างกับคนคนนี้นะคะ เขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เห็นไหมเนี่ย มันเป็นกำแพงที่เขาสร้างขึ้นนั่นแหละ เหมือนเขาป้องกันตัวเองอยู่นะคะ ที่จะไม่ให้คุณเข้าใกล้ ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คือคุณเป็นคนที่ เขาเองเขายอมเปลี่ยนตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ ยอมให้คุณแบบที่ไม่เคยยอมให้ใคร เพราะคุณเองคุณก็มาเปลี่ยนเขาอะคุณเหมือนแบบเป็นแสงดาวนำทางชีวิตเขาในยามค่ำคืนนะคะ เป็นคนที่มาเยียวยาจิตใจเขา อาจจะเป็นคนที่ช่วย support ความรู้สึกเขาในช่วงเวลาที่เขาแบบ เคยไอเนี่ยเคยรู้สึกหมดพลังอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนนั้นเลยนะคะ ก็เห็นค่าเห็นความสำคัญของคุณนะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณกับพลังงานของเขา นะคะ ก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า คือมันจะต้องมีเรื่อยๆ ก็จะเปิดเรื่อยๆ จะพยายามเปิดทุกวันนะคะ พลังงานของคุณ พลังงานของเขา แต่ไม่มีบทสรุปนะคะ คอยฟังพรุ่งนี้ ว่าพลังงานจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ก็ถือว่าเปิดสนุกสนุกแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ทำให้แม่หมอรู้สึกว่ามีพลังแล้วก็อยากจะทำคลิปในทุกๆวันนะที่บอกว่า ตอนนี้ สามารถเยียวยาจิตใจได้แล้ว เหมือนก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแย่ๆนะคะ เพราะว่าได้มาดูคลิปของแม่หมอ แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอแบบซึ้งใจมาก รู้สึกดีมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้หลุดพ้น ได้พ้นจากความรักที่มันทำให้เราเจ็บปวดนะคะ ผ่านมันไปให้ได้ เชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิป ดูไพ่ หลายๆคนรู้แล้วแหละว่าจริงๆอะ พลังงานของตัวเองเป็นยังไง เส้นทางความรักมันจะเป็นยังไงต่อไป คือเวลามันจะช่วยให้คำตอบ กับเราเองอะนะคะ หลายๆคนก็บางครั้งแรกๆก็ยังทำใจไม่ได้หรอก แต่ นานๆไปนะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้และเข้าใจ มันเหมือนจักรวาลอะจะช่วย หาวิธีเยียวยาเราเอง ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เนาะ ก็ ถือว่าเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ อยากให้ทุกคน ได้เจอความรักดีๆจริงๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นเพื่อนกันมาตลอด หวังว่าจะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ